และมุมโซนฝั่งนี้เขาก็มีตัวต่อด้วยนะเพื่อนๆ ของเล่นเต็มเลยค่ะ สามารถเลือกเล่นเลือกต่อได้เลยนะ ว่าเราอยากต่ออยากเล่นอะไรนะ วันนี้อลิสจะมาเล่นอะไรเนี่ย ว้าว อลิสจะสร้างบ้านเหรอ อลิสจะสร้างอะไรคะเนี่ย สร้างบ้านเหรอลูก อ๋อนี่เป็นแม่เหล็กใช่ไหม ไหนต่อยังไง ต่อไงต่อยังไง นี่แม่ต่อ นี่เป็นบ้านปะ เลือกต่อปึ๊บ แบบนี้ไหม ชุบ
ไปต่ออันนี้หน่อย
อันไหนคะ ต่ออันไหนลูก อ๋อ มีของเล่นเต็มเลย นี่ แล้วก็เอาตรงนี้ลูก นี่ค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะลูก นี่ตรงนี้เลย
ตัวใจถูก
นี่อลิสเล่นตรงนี้ก็ได้ค่ะลูก เดี๋ยวแม่หยิบให้ อันนี้อ่ะ นี่เป็นตัวต่อแม่เหล็กนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าอลิสจะสร้างทำอะไรนะ สร้างเป็นอะไรหรือทำอะไร นี่เต็มเลย ได้ไหมคะ โอ้แม่จะสร้างบ้างแม่สร้างเป็นอะไรดี แม่สร้างเป็นวงกลม นี่ทำเป็นวงกลมได้ด้วย นี่แม่เป็นวงกลมอลิส อลิสของแม่เป็นวงกลม ครึ่งวงกลมต่อกันเป็นวงกลม มันคนละไซส์นะ ไหม เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย ได้ปะ เหลือจะทำเป็นดาวดีทุกคน ต่อสามเหลี่ยม นี่แม่ได้สามเหลี่ยมมาสามเหลี่ยมนะ แล้วก็เอาสามเหลี่ยมมาต่อ ต่อเป็นอะไรดี ชุบ วู้นี่แม่ต่อได้เป็น หกเหลี่ยมหรือเปล่าแบบนี้ เป็นเหมือนดอกไม้เป็นเหมือนดอกไม้อ่ะ
นี่อันนี้ตัวเป็น
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่บ้าน
บ้านอ๋ออันนี้ต่อเป็นบ้าน เป็นบ้านเหรอลูกนี่ไง บ้านแบบนี้เปล่าต่อ
เนี่ย
ใช่ไหม เราต่อเป็นบ้านหลังใหญ่เลยไหม นี่แม่จะต่อเป็นบ้านหลังใหญ่ เราก็ใส่กำแพงเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ นี่ใส่กำแพงอย่างนี้เข้าไปไหมปึ๊บ
อันนี้เป็นจี
นี่ไงเป็นบ้าน ใช่ปะ หรืออย่างนี้หรืออย่างนี้ นี่เปล่าเป็นบ้านนี้เปล่า เราก็ใส่ฝากำแพงเข้าไป ฝากำแพงอันนี้ลูก ฝากำแพงอันนี้ก่อน ติดฝากำแพงชึบ อันนี้ต่อไปข้างบนดิ ต่อไปข้างบนดิ กันสาดกันฝน
เอาไว้ตรงนี้
เป็นกันสาดกันฝน
บ้านแบบนี้ บ้านแบบนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเหรอ อันนี้เราสามารถเอามาทำแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ ได้ เราต้องต่อไหม ต่ออย่างนี้ไหม นี่ได้ไหมคะ ว้าว ได้ เริ่มได้เป็นบ้านแล้วนะ เราเริ่มได้เป็นบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องหา นี่แม่เจออันนี้ ไซส์นี้ เราเอามาใส่ไว้ตรงนี้ไหม นี่นี่ว้ายหล่นแล้ว หล่นเลย
บ้านจางไง
บ้านพังเลย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่พัง ไม่พัง นี่ แม่ช่วย ปึ๊บ ใส่บ้านนี้ แน่ ไม่พังแล้ว ได้แล้ว
ปิดประตูด้วยสิ
แล้วเราก็เอาอันนี้ต่อ ใส่อย่างนี้ปะ ใส่อย่างนี้ ใส่กำแพงด้วย ใส่กำแพง
นี่เป็นบ้านแม่
ใช่
นี่เป็นบ้านแม่หลัง บ้านหลัง ว่าหนูต้องกดส่งก่อนนะจ๊ะ
นี่แม่เจออันใหญ่ แม่เจออันใหญ่เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกดีกว่า เราเอาอันนี้ออก แล้วเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปใส่เป็นกำแพง เอาอันนี้ไปใส่เป็นกำแพงอย่างนี้ ชึบ ชึบ แล้วเราเอากำแพงใส่ แล้วเราก็ติดข้างบนตรงนี้ นี่แหละ เอากำแพงใส่ เรามีกำแพงอีกไหม นี่กำแพง เอากำแพงใส่ กำแพงใส่ฝั่งนี้ เย้ ได้แล้ว เราได้บ้านแล้ว แล้วเราก็ใส่บ้าน อย่างนี้ไหม สลับฝั่ง ให้มันชนกัน ให้มันชนกัน ใช่ แบบนั้นแหละ ว้า อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม
ไอ้ปีอันนี้
ไอ้ อย่างนี้ไหมลูก อย่างนี้ไหม
ผิดเลย
เออ เรามีครึ่งวงกลมอีกไหม โอ้อลิสจะต่อได้อะไรนะ ต่อได้อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน อันนี้ดีดีอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วเราเอาอย่างนี้ตั้งได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ ให้มันปิดอย่างนี้เลยเหรอ โอเค อุ้ยแม่เหล็กมันดูดกันเลยอ่ะ ดูดิ ปึ๊บ ชึบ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 อุ้ยอลิส อลิส แม่เหล็กดูด อุ้ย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 ดูดขึ้นมาแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยดูดขึ้นมา พัง ดูดขึ้นมาพังเลย และคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคน ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องลิซเยอะ YouTube ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย